สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้ พากันมาป่าบัวอีกแล้ว หมายกู้ลอบค่ะ ดักลอบไว้นะ นู่นข้างหน้า ทั้งของเราเองทั้งของพี่ชายค่ะ อยู่ในหย่อมนี้กี่ลูกเนี่ย สี่ไหมลูกพี่ <laughs> อยู่ในหย่อมนี้สี่ลูกเลยค่ะพี่ๆนู่น ลูกที่ว่าหมานแต่ก่อนนะ ล่องน้ำล่องเดิมค่ะ เดี๋ยวมาดูมาลุ้นกันค่ะ ยกแล้วเหรอ มีอะไรไหมคะ
ไม่มีอะไรเลย
ลูกแรกของเราเองไม่มีอะไรเลย มีแต่น้องเชอรี่
เปลี่ยนเปลี่ยน
มีแต่หอยเชอรี่นะ
ทาง
เปลี่ยนทางใช่ไหม
ดูตรงนั้นดิ
ต่อยาวๆเลยเหรอ
ต่อยาวๆเลย
<laughs> สี่ลูกซ้อนเลย ป่าบัวค่ะพี่ๆ โอ้ย ไม่ได้มานานแล้วนะ ป่าบัวมันแตกออกค่ะ ใบเต็มเลย
มีอะไรบ้างเปล่าเนี่ย
ยกดู ลุ้นลุ้น
โอ้ยเงียบเป็นปอจากเลย
<laughs> สองลูกแล้วเงียบเหมือนเป่าสากอะ ลุ้นอีกสองลูก ย้ายที่เหรอ
หลังมันเถอะ แม็กเลย เมื่อวานครับเบียร์เข้านี่เลย
อ้าว ตรงนั้นของแม็กเนาะ ลูกเล็ก มีไหม ยกดูอี
โอ้ม่วงมาแล้วตอนนี้
ไม่เป็นไรหรอกของคนในครอบครัวทั้งนั้น เราได้ปลาไปเราก็ไม่แบ่งสิ ก็เรารู้อยู่ว่ารอบใครรอบใคร ลูกใหญ่นั้นของพี่ชายค่ะ อุ้ยโอ้โห ว้าว โอ้โหดิ้นสนั่นน้ำแตกอีกแล้วค่ะ อุ้ยอะไรอะใหญ่อะนินไหม
ปลานิน
ปลานิน ดูของแม็กซ์สิพี่ลูกเล็กน่ะ ดูสิ
มี
ไม่มีเหรอ
มีอะไรที่ไหน
<laughs> ลูกน้อย มาเอาขึ้นมา เอ้ ไม่ผิดหวังจริงๆนะ ลูก ความหวังของหมู่บ้านตรงนั้นเนาะ
เป็นโลเลย
จริงเหรอ เป็นโลเลยเนาะเห็นน้ำดิ้นกระจายเลยตัวเดียวเองเหรอพี่
แล้วก็มีปลาสลงสลิดหลายตัวอยู่
สลงสลิด โอ้โห โอ้ยยังดิ้นอยู่
นี่ออกไป
อืม ใหญ่จริงเติบจริง
โล
โอ้โอ้ตัวเป็นโลได้จริง โอ้โหมาได้ยังไงวะเนี่ย สุดยอดอีกแล้ววันนี้ค่ะ ว้าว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  ปลานิล นิลธรรมชาติค่ะ อือหือ ไหนทางเอาปลาออกทางไหนทางนี้เหรอ
ทางนู้นแหละ
แล้วก็มีสลิดใหญ่สองตัว ที่เหลือสามสี่ตัวเป็นปลาตะกับเล็กค่ะ อืมใหญ่จริงค่ะพี่พี่ โอ้โห มาแล้วออกมาแล้ว โอ้ อย่างนี้ต้องมีกลับไปชั่งกันค่ะ ไปดูนะว่าปลานิลธรรมชาติตัวนี้ตัวสัก กี่กิโลนะ แต่หนูว่า ถ้าไม่ถึงโล ก็เกือบเกือบอ่ะนะพี่เนาะ
อืมอืม
เกือบเกือบถึง หรือไม่ก็ถ้าโลก็โลแก่ๆเลยแหละโลประมาณโลขีดโลสองอ่ะ ได้สามตัว
ได้สามตัว
<laughs> แต่ก็ถือว่าได้กับข้าวแล้วเนาะ ก็ปลานิลตัวเป็นโลแล้วอ่ะ
เอาอย่าดูดิ เอา ตัวนี้ไฮไลท์
ว้า รู้จักไฮลงไฮไลท์ด้วยนะ
ใหญ่
เก็บเข้าที่ <laughs> ก็เป็นรอบของคนในครอบครัวนะคะ ทั้งของเราเองของแม็ก ของพี่ชายของพี่มิตรนะคะ ก็มาวางดักๆกัน ทันใครมาหากับข้าวก็ มากู้กันได้ค่ะ แต่เฉพาะคนในครอบครัวนะ คนอื่นไม่เกี่ยว <laughs> อะไรอ่ะ เยอะเลยเหรอ อีตามิดทำปากอู้ว่ะ <laughs> เยอะเยอะเยอะ ไม่บอกเหรอปลาอะไร ให้เห็นเองเหรอ
บอกไม่บอกเดี๋ยวไปดูเอง
ไม่บอกไม่บอกให้ดูเองนะคะ มาค่ะ มาลุ้นกันค่ะ
ลากยาว
<laughs> ลากยาว <laughs> พี่มิตรทำปากอู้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 นะคะ อะไรวะ ไม่การไม่บอกด้วยนะ อุ้ยเห็นแล้วปลาไหล ปลาไหลตัวใหญ่ โอ้ยโอ้ยดิ้นดิ้น สลิดเหรอ เดี๋ยวไปทำสลิดตากแห้ง นี่ค่ะ ปลาไหลใหญ่ใช้ได้นะ ประมาณ สักครึ่งโลได้นะพี่เนาะ
อืมได้อยู่
อืม ครึ่งโลไม่ขาดไม่เกินค่ะ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวกลับไปบ้านไปชั่งดู นี่ สลิดใหญ่ๆค่ะ สลิดใหญ่ประมาณ อีกสองสามตัวนะ โอ้ เดี๋ยวจะเอาไปทำสลิด แดดเดียวกันนะ ของอร่อยเลยค่ะ นี่ค่ะ สลิดใหญ่ๆ
สลิด
โอ้ ตัวนี้ที่พี่ ตัวที่นอนอยู่เนี่ย
ขวามือ
โอ้ ใหญ่กว่าอีกตัวนี้ ดู
อืม
สลิดแดดเดียวเนาะ อันนี้ไม่ใช่สลิดบางบ่อนะ สลิดสะค้อค่ะที่นี่
<laughs>
อยู่กันที่เอ่อสะอ่างสะค้อนะ ของตำบลตะกางจังหวัดตราดเราค่ะ
ก็ดี
กระดีเอาไปต่อยอดใช่ไหมคะ
อืมไปต่อยอดด้วย
เอาไปทงปลาช่อนปลากดนะ
ตายวะเนี่ยไม่มีอะไรมาค้างมันด้วย
เอาตัวที่แข็งแรงนั่นแหละ
ต้องไปแช่น้ำไว้
นี่ โอ้ย ได้ไปถุงเบอเริ่มอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวไปหาดูรอบของพี่ชายอีก ยังมีอีกกี่ลูกไม่รู้ เดี๋ยวปลาที่ได้เราก็จะไปแบ่งกันกินค่ะ ก็ลากลอบลงไปประจำการที่เดิมค่ะ เดี๋ยวไปดูต่อนะ ว่ายังมีอีกหรือเปล่าค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ารอบของพี่ชายจะมีอีกประมาณสักลูกหรือสองลูกนี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็มาอีกฟากฝั่งหนึ่งค่ะ ไปค่ะ ไปดูไปลุ้นกัน น้ำขึ้นเหรอ ฝนตก ฝนตกมาหลายวัน ต้องการปลากระดีใช่ไหมล่ะ
ต้องการปลากระดี มีเลยเลยวะ
มีกระดีไง บล็อกแป๊กบล็อกแป๊กกี่ตัวน่ะ
มีสองตัว
<laughs> มีกระดีแค่สองตัวค่ะ อดนะ เดี๋ยวยังมีอีกลูกหนึ่งค่ะ ลูกสุดท้ายค่ะ รอบลูกนี้ใหญ่สุดเลยนะพี่เนาะ มันใหญ่มาก มีมีค่ะ พี่มิตรบอกมีมีมีนะ ปุ๊บพับปุ๊บพับเลยเหรอ เหนื่อย ลูกมันใหญ่ เอาไม่ค่อยขึ้น เอาไม่รอดก็ว่าไม่ไก่รอด ฮะ ปลาซ่า ปลาขี้กลม มาแล้วจ้า ปลาซ่าเยอะจริงค่ะ รอบลูกนี้ แล้วก็มีสลิดโตอยู่ตัวหนึ่งนะ ที่หนูเห็นเมื่อกี้ค่ะ เทเลยไหมคะพี่ มุดเนี่ยมุดหญ้าไหมอ่ะ โอ้สลิดโตอีกแล้ว โอ้
หลายตัว
หลายตัวหน่อย ปลาซ่าก็ไปทำเหยื่อปักชะโดได้เนาะพี่เนาะ
อืม
รีบๆเก็บเนาะจะได้รีบๆกลับ ไม่ใช่อะไรค่ะ ไม่ได้เอาถังขังปลามานะ ที่จริง ถ้าได้ถังมามันจะอยู่ได้นานเนาะเราจะเอาไปทำเหยื่อปักชะโดค่ะ เอาไปต่อยอด ปลาเล็กไปต่อยอดหาปลาใหญ่ค่ะ
เออเออเออ
แต่จริงๆแล้วปลาซ่าก็กินอร่อยนะ
จับเล็กปล่อยทิ้งเถอะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
สาบหมด
อืม
ไม่เอา
ปลาซ่าทางภาคอีสานเขาเรียกปลาคุยลามไหมพี่ หรือปลาอีไทยไหมคะไม่รู้อ่ะนะ พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่อยู่ทางอีสานเขาเรียกปลาอะไรคะปลาซ่าปลาขี้ขมอ่ะ แต่ว่าภาษากลางภาษากลางๆเลยเขาเรียก อ่าอะไรนะ ปลาสร้อยนกเขาค่ะ
หมดหมดแล้ว
ไปค่ะเดี๋ยวเรากลับไปสรุปปลาที่บ้านกัน โอ้กระดีหลุดออกจากรูบ่
อืม
ค่ะมาถึงบ้านแล้วนะไหนพี่มิตรเทปลาใส่กระมังดูสิ เดี๋ยวเอาปลานิล มาชั่งดูสิพี่ ตัวถึงโลไหม ตามที่เราคาดหวังไว้ไหม ปลาไหลด้วย เดี๋ยวแยกชั่งดู เหลือเชื่อนะตัวนี้นะมาได้ยังไง นี่
เข้ารอบเหรอ
เข้ารอบ
อู้โลนึง ฝั่งนี้ถึงนะโลนึง
อืมแต่ฝั่งนี้ก็ถึง หนึ่งกิโลจริงๆด้วยค่ะนี่
โอ้ เข้ารอบ
นิลธรรมชาติ
ไม่ดิ้นน้ำแตกเลยเหรอ
<laughs> นินน้ำแตก
ดิ้นสนั่นเลยไหม
ช่างนาเดชน์มาเที่ยวบ้านค่ะ
เอาเอาปลาไหลไหมช่างดู
ปลาไหลใส่สวิงอันนู้นนะพี่
โอ้ สวย เนี่ย เอามือแล้วแล้วนี่แล้วนะนะ
พอละไอ้นั่นเอาไปให้ลุงเบี้ยวเดี๋ยว
เอออ่ะ
ในรอบลุงเบี้ยวเขา
อันนี้รอบลุงเบี้ยวเหรอ
ใช่จ้ะ
ปลาไหลก็
เอา
สามขีดได้ไหม
ช่างดู โอ้อืมครึ่งโล
โลเลยเหรอ
น้าทายไว้ครึ่งโลเลย นานเห็นไหม
โอ้ ฝั่งนี้หกขีด
<laughs> เกือบเกือบหกค่ะ ห้าเกือบเกือบหกแหละ
อืมโอ้ย ไหลไหลใหญ่
โอเค เยอะอยู่เยอะอยู่ ค่ะก็ สรุปปลาให้ดูเท่านี้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมเราสองคนนะขอกำลังใจจากทุกคนด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะส่วนใครที่เข้ามาดูใหม่หากชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ขอฝากกดติดตามช่องให้ด้วยทั้งทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook พรานมิตรสองเด้งของเราค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ